เหมือนพวกเราทั้งสามคนก็เติบโตมาพร้อมๆกับทิปโก้ด้วยเหมือนกันแบบเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งพวกเราจะแบบว่ามีโอกาสได้มาทำหน้าที่ในการเป็นพรีเซนเตอร์ในการขายของแบบสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของทิปโก้ก็คือเหมือนเป็นการเป็นกระบอกเสียงให้ทุกๆคนหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะผ่านรสชาติของน้ำผลไม้ต่างๆ
ค่ะ
ที่มีประโยชน์ในแต่ละชนิดค่ะ
อืม มาเบล
ของเราก็ขอบคุณค่ะ อย่างที่บอกไปเลยว่าขอบคุณทางทิปโก้มากๆที่เห็นบางอย่างในตัว PiXXiE ที่แบบจะนำเสนอในตัวแบบทิปโก้ได้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็สัญญาค่ะว่าจะทำจะขายของ
อืม <chuckles>
ให้ดีที่สุด
<laughs> จะขายของให้ดีที่สุดค่ะ
เออ อา
ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ จริงๆตื่นเต้นทั้งสามคนเลยค่ะตั้งแต่รู้ว่าจะได้มาร่วมงานกับทางทิปโก้แล้วแบบว่ารอบนี้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าทางเราก็เป็นลูกค้าเขามาอยู่แล้วตั้งแต่
อืม
ใช่
แรกเลยค่ะ แล้วพอมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางทิปโก้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่า โอ้แบบว่าก็เป็นอีกหนึ่งก้าวของพวกเรา PiXXiE ด้วย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งการขับเคลื่อนและการอยากจะรณรงค์ให้ทุกๆคนแบบว่าหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองเยอะๆค่ะ แล้วก็อย่างที่อิงโกะพูดเลยว่าทิปโก้เขามีหลากหลายรสชาติ
ใช
อืม
ด้วยอะไรเงี้ย่ค่ะ ก็มั่นใจได้เลยว่าจริง ๆ คนไทยก็น่าจะกินทิปโก้กันเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็หวังว่าพวกเราจะได้มาช่วยแบบว่าทำให้ทิปโก้ปังๆดัง ๆ ขึ้นไปอีกนะคะ ยังไงก็ฝากพวกเรา PiXXiE แล้วก็ฝากทิปโก้โฮลิกด้วยนะคะ
ใช่ จริงๆไม่ได้มีแค่รสที่พวกเราทั้งสามคนเป็นพรีเซนเตอ่ร์นะคะ
ใช
มีแบบอีกหลายรสชาติมากๆ อันนี้ก็เป็นการขายของแล้วหนึ่งอย่าง
อืม เออ
บอกแล้ว PiXXiE ขายเก่งนะคะ
<laughs>
เออ อา งั้นฝากทิปโก้อีกสัก อีกสักครั้งหนึ่ง
ก็ยังไงก็ฝากทิปโก้ด้วยนะคะ ทั้งทั้งสามรสเลยแล้วก็รสอื่นๆที่ทิปโก้มีด้วยนะคะ
อืม
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ด้วยค่ะ
อา เธอ ล่าสุดไป fan meeting ที่จีนมา
ค่ะ
ค่ะ
อืมเป็นไงบ้าง?
ก็จริงๆพวกเราไปมาสองครั้งเนาะรอบรอบแรกก็คือ
อืม
ถ่ายรายการ
ไปถ่ายรายการที่จีนค่ะ
อืม
แล้วก็รอบที่สองก็คือเป็นแฟนมีตที่ประเทศเฉิงเออที่ประเทศจีนที่เมืองเฉิงตูค่ะก็กระแสตอบรับก็พวกเราค่อนข้างที่จะเกินคาดมากๆค่ะ
อืม อืม
ในทั้งสอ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 งงานที่ผ่านมา
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ประทับใจอะไรกับแฟน ๆ ที่นั่นบ้าง?
เขาน่ารักมากค่ะแบบเหมือนเขาก็จะพยายามคุยกับเราหรือว่าแต่งตัวให้แบบแต่งตัวให้เราทัก
อืม
ใช
ว่า
ให้เราจำได้
เป็น่แต่งตัวเป็น PiXXiE ที่ในใน
อืม
เอ็ม วี หรือว่าจะในแบบตามโชว์ต่างๆเขาก็แต่งตัวเป็นแบบ
อ่า
PiXXiE เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่า
ใช่ ค่ะจริงๆ
อืม
รักมาก
ชาวชาวจีนน่ารักทุกคนเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าได้รับการตอบรับต้อนรับที่อบอุ่นมากๆค่ะรวมถึงตอนที่เราไปถ่ายรายการด้วยแบบว่าพี่ๆทีมงานก็น่ารักกับ
อืม อืม
ใช
เรามากๆเลยค่ะแล้ว
่
อืม
ก็อากาศดีมากค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
หนีอากาศร้อนจากเมืองไทยไปที่เมืองจีนค่ะ
เออ เออ เราเห็นแฟน ๆ มาต้อนรับเรา เราก็อิ่มใจ ใจฟูเนาะ
ใช่
ค่ะ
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 อืม แล้วยังมีไปโชว์ในรายการ มีคน คนพูดถึงมากในโชว์นี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออ เป็นยังไงบ้าง?
พวกเรายังคุยกันอยู่เลยว่ารู้สึกขอบคุณที่ทางรายการเชิญชวนพวกเราไปอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้
อืม
เราได้ไปร้องเพลงของเราที่ต่างประ
ใช่
อืม
เทศครั้งแรกค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆ
อืม อืม
รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเรา
อืม
PiXXiE ด้วยขอบคุณทาง Show It All แล้วก็คุณเลมากๆเลยที่
ใช
อืม
่
ให้โอกาสพวกเรา PiXXiE แบบว่าได้แบบว่าไป perform เพลงตัว
ใช
เออ
เองแบบว่าในที่ที่โอ้ดูมีโอกาสน้อยมากที่แบบ
่
อืม
ว่าถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆ แล้วก็พวกเราก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับโชว์ที่ผ่านมามากๆอะไรเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากพวกเรา PiXXiE นะคะ แล้วก็ฝาก Show It All ฝากคุณเลด้วยยังไง
ใช่จริง
ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนในรายการไม่ได้มีแค่พวกเรา PiXXiE ด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่าใช่
มีแบบว่า Boys World ที่แบบว่าเหมือนรายการเขาเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในในตัวด้วยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ในตัวรายการไม่ได้มีแค่ part โชว์อย่างเดียว ก็จะมีเป็น
อือฮึ
part เรียลิตี้แบบว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางด้านอาหารชุดการแต่งกายอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม
ก็ทุกคนฝากทุกคนไปแบบว่าสนับสนุนน้องๆ trainee ได้นะคะแล้วก็แบบว่าอย่าลืมไปดู
เออ
performance ของพวกเรานะคะ ตอนนั้นอ่ามี สาม โชว์เนาะ มี
อืม
ใช่
มูเตลู ไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะ แล้วก็เดจายูค่ะ
อืม อืม ก็ได้รับคำชมจากคุณเลมาด้วย
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม
เป็น เป็นอีกหนึ่งความ อีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราแบบว่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันค่ะ เพราะว่า
เราได้ยินชื่อเขามาตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆแบบเอ็กโซอะไรอย่างเงี้
พี่เลพี่เลเอ็กเอ็กซ์โอแบบว่า
เออ
ยค่ะ
แล้ววันหนึ่งเราได้เจอเขาแล้วเขาก็แบบว่ามาอ่าพูดถึงเรามาชื่นชมความ
เออ
อืม
สามารถของเราแบบว่า performance ที่พวกเราตั้งใจทำไปก็รู้สึกว่าเหมือนได้ไฟกลับมาในการพัฒนาตัวเองแล้วก็กลับมาทำงานที่ประเทศไทยต่อ
อืม อืม แต่หลายคนพูดว่า เวทีที่นั่นคือเขาแบบว่าเหมือนเทคโนโลยีเขาล้ำมาก เลยทำให้มันส่งจากที่เรามีของอยู่แล้ว
ใช่
ทำให้ยิ่งไปกว่านั้นอีกเออ
คือเวทีเขาอลังการมากค่ะ แบบหนูว้าวตั้งแต่วัน
อืม
ใช่
แรกที่เราไปเราไปซ้อมเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะ
อืม
มันเป็นเมฆที่เป็นเมฆจริงๆ
เมฆ
แล้วก็มีเหมือนหิมะจริงๆที่ตกมาจากบนฟ้า
ใช่เขาดูตั้งใจแบบว่ากับงาน production มากจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะทำให้แบบว่าพวกเราได้แบบว่ามีโอกาสเหมือนเป็นบุญของพวกหนูจริงๆที่ได้ไปเหยียบบนนั้นเพราะรู้สึกว่าตอนขึ้นไปยืนแล้วแบบว่าเห็นตัวเองในมอนิเตอร์รู้สึกว่าโอ้โห
ใช่ ใช่
เออ
นี่แหละถูกต้องมากแบบว่าอลังการมากแล้วเขาดูตั้งใจ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ทำงานกันทุกคนเลย
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
เออ
แต่
เราเกรงไหมอ่ะ
อืม
เก่งค่ะ พี่พี่ทีมงานเขาค่อนข้างเขาค่อนข้างทำงานเป็นระบบระเบียบ
ตั้งใจมาก
อืม
ค่ะ ใครทำหน้าที่นี้เขาก็จะอยู่หน้าที่นั้นแบบไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่ใช่เขา
อืม แต่เพลงของเราก็ค่อนข้างที่จะไปดังอยู่ที่นู่นอยู่แล้วด้วย
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
เออ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
แฟน ๆ ก็คือร้องตามกันได้แหละบางคน
ค่ะก็
อืม
ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าพวกเราก็เหมือนเอาเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาไป แล้วก็จะมีบางท่อนที่เราเปลี่ยนเป็นภาษาจีนด้วยเหมือนกัน
อืม
แล้วก็แฟนๆเขาก็น่าจะเคยได้ยินผ่านแบบว่าที่พี่พี่เจ้าลู่ซือเขาเอาเขาแบบว่าเอาไปร้อง
อืม อืม
ก็
อะฮะ
อาจจะแบบพอผ่านหู แล้วก็เหมือนเราพอเวลาเราไปแสดงจริง
อืม
ๆ เขาก็สามารถร้องตามได้ ก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นสิ่งที่พวกเรามองลงไปจากเวทีแล้วก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ภูมิใจมากคือสามช่าของประเทศไทยได้ไป
<laughs>
ใช
ดังไกลถึงประเทศนอก
่
เออ
แล้วนะคะทุกคนแบบ
เออ
ต้องค่ะ
มาแล้วจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเงี้ยดีใจมากค่ะ
<chuckles>
แล้วก็มีคนเต้นตามเยอะมาก
อื ในฐานะที่เราเป็นศิลปิน T-Pop ไทยแล้วมันดังไกลไปถึงต่างประเทศอย่างเงี้ยเธอในความรู้สึกเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ รู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ได้เป็นแบบอีกหนึ่งตัวแทนแล้วกันเนาะที่แบบว่าขับเคลื่อนวงการ T-Pop ประเทศไทยด้วย
อืม
แล้วก็
อืม
ทำให้อย่างชาวจีนหลาย ๆ คนก็หันมาตาม T-Pop มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุก ๆ แบบโอกาสเลยที่เข้ามา แล้วก็ขอบคุณพวกเราเองด้วยด้วยที่
อืม
ตั้งใจฝึกซ้อมกันมาก ๆ จริง ๆ แล้วก็สัญญาว่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนแบบนี้ต่อไปให้วงการ T-Pop แล้วก็สัญญาว่าจะตั้งใจผลิตผลงานดี ๆ ออกมาอีกต่อไปแน่นอน
ก็ขอบคุณพี่พี่สื่อด้วยค่ะ
ค่ะ
ที่เวลาเรามีเพลงปล่อยออกมาก็คอยแบบสนับสนุนพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
อืม
ตลอด แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด ก็จะตอบแทนให้เต็มที่และก็ดีที่สุดค่ะ
อืม
ครับ
อืมอ่ะให้ฝากแฟนๆติดตามผลงาน
ค่ะก็ตอนนี้พวกเราก็เร็วๆนี้ค่ะก็กำลังจะมีอะไรออกมาให้ทุกคนได้แบบว่าได้เห็นแล้วก็หายคิดถึงกันเนาะแล้วก็อ่าล่าสุดนะคะพวกเราก็ปล่อยมินิอัลบั้มค่ะชื่อมินิอัลบั้มว่า
อืม อืม
Rain นะคะในนั้นก็จะมี
ติดฝน
ใช่ติดฝนแล้วก็ชอบไปหมดแล้วก็เพลงที่เราเคย
อืม
อ่าปล่อยออกมาค่ะก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะแล้วก็ฝากทิปโก้โฮลิกด้วยนะ
ปล่อยมาใช่ ใช่
เออ
คะ
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งค่ะ
อ่ะ
ที่สำคัญเลย
ที่สำคัญเลยเพราะว่าเพราะว่า
ใช่
PiXXiE จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกค่ะในปีนี้นะคะ
อ่า
ก็ติดตามรายละเอียดได้ทาง
ดิสเอนเตอร์เทนเมนต์เลยใช่ค่ะ
ดิส Entertainment เลย
เร็วๆนี้แน่นอน เขาจะออกมาประกาศเรื่อยๆ ว่าจะมีอัปเดตอะไรบ้างไงก็รอติดตามนะคะ
อืม
ทุกคนสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันที่คอนเสิร์ตนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
คะ
เชิญพี่ๆด้วยนะคะเชิญพี่ๆด้วยนะคะ
เชิญพี่ๆด้วยนะคะเจอกัน
โอเค
ค่ะ
นะคะ
ได้นะ
<laughs>
ไม่มีอะไรนะโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่
insert นะคะ
ถ่ายรูปทีละกล้อง
ะ
insert นะคะ
พี่ๆเรียกเลยค่ะ กล้องไหนเรียกเลย
กล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะ กล้องนี้นะ